เข้าใจปะ มึงดูด้วยเก็บน่าเสียดาย ศึกษานั่นดักนั่นดักบ้านหลังนั้นปะล่ะ เออดักบนบ้านอ่ะ เปิด safe เลยปะเปิด safe ข้างล่างเลยกูเนี่ย เปิด safe แล้วเพื่อน ไหนๆก็ไหนๆละ อ้าวเหี้ยแม่งนับเวลาไอ้สัตว์กูลืมไป
One hour later.
โมชั่นโมชั่นนี้บอทหรือคน ตอนกูขึ้นข้างบนไปเนี่ย สวย มีไฟรอเพื่อนมา
Two thousand years later.
มึงอย่าแบบเนียนๆนะแอบแบบก่อน แต่โผล่ไปมากโดนจริง ข้างหลังกูยังไม่จบอีกเหรอวะ สงครามข้างหลังกูยังไม่จบนะเพื่อน ยังซัดกันอยู่เลยเนี่ย สวย มันโดนหัว
One hour later.
ก็ไปดูห้องร้านก่อนเพื่อน ดูห้อง อ้าวไหนบอกว่ามีไง อ้าวไอ้เหี้ยดูท่อมึงหรอก ห้องร้านไม่ได้เปิดเชื่อกูที นี่ไม่น่าเปิดห้องนั้นเลยวะ อะไรละต้องออกถอดกระเป๋าด้วย
ใจตัวเอง
สาธุ
One hour later.
ไม่ตายว่ะเฮียมึงโปรสัตว์ยิงไม่เข้า กระสุนกูหมดช่วยกูหน่อย เรียบร้อยกูล้ม โอเค ตามไป เออจบเพื่อน อีกตัวหนึ่งไกลๆตัวนึงโดดหยองๆกัน กูสวย ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเข้าข้างในไอ้สัตว์เอ้ย
One hour later.
เพื่อน ไหนๆก็ได้เปิดเซฟเพื่อนเปิดเลยเข้าลุ้นเลย มันไม่มีใครหรอกตรงเนี้ยเพราะว่าบอทยังไม่ได้รัน โอ้โหเหี้ยบอทเถื่อนที่หาย ตายก็ยังดีเพื่อนอย่างน้อยก็ได้เปิดเซฟวะ อุ้ย smoke มี smoke มีบอทปา smoke อยู่ไกลๆโอ้โหบอทวิ่งมาเพียบเลยเพื่อน สามสี่ตัวเลยคราวนี้ มันเปิดประตูอยู่ข้างล่างกันบอท เปิดลิ้นชักก่อนเพื่อน มันมีเสียงหนึ่งที่กูสงสัยเพื่อนอยู่ตรงไอ้ทุ่งข้าวโพดอะมึงระวังดีๆนะ มันมีเสียงเล็กๆตรงทุ่งข้าวโพดอะ จงระวังไว้ดีๆแล้วกูได้ยินตรงทุ่งข้าวโพดมันมันร้องตะโกนด้วย เหมือนได้ยินเสียงร้องตัวหนึ่งบอท
One hour later.
นี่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 เสียงทางซ้ายมือเนี่ยนี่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  เนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยใช่คนหรือเปล่าเนี่ย มันย่องแล้วเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไง กูว่าแล้วไงไอ้เหี้ย ไม่ผิดจริงๆด้วย ไอ้สัตว์ เนี่ยเนี่ยเสียงอีกเสียงหนึ่งน่าจะเป็นบอทนะ บอทข้างบนนั่นน่ะเนี่ยไอ้ตัวที่ตะโกนเนี่ยไอ้บอทตัวนี้ตะโกนให้มึงรู้เนี่ย บอทตัวเนี้ยที่มันตะโกนบ่อยๆเนี่ยที่กูรู้เนี่ย มึงต้องขอบใจบอทที่มึงยิงตายนะเพื่อน มันทำให้มึงทำมันทำให้กูรู้ว่าคนอยู่ สงสัยเลยไอ้เหี้ยดักเขาจะโดนเขายิงตาย <laughs> ไอ้เหี้ย อุ้ยของดี scope หก M M สิบหกป่ะน่ะ นั่นไง เอ็ม สิบหกการ์ดฟรีด้วยนะการ์ด มันได้ของใครมาวะหรือของมันเองวะ มึงถ้าปืนกูมึงถอดทิ้งก็ได้นะเพื่อน เอาแค่อะไรมาก็ได้นะ
One hour later.
แต่มึงยาวเลย มึงย้ายมา วิ่งไป แต่ไม่แน่ใจนะบ้านพักเป็นคนหรือเปล่ากูยิงตายไปหนึ่งนะ ถ้าเป็นคนมัน เอ้ยตรงกูมี เดี๋ยวต่อตรงกูมีเสียงเท้าอีกว่ะ กำลังไปกำลังไป แต่เสียงเท้าตรงกูไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกัน อ๋อบอทตรงกูบอทตรงกูบอท กูกำลังตามไป โอเคโอเคเดี๋ยวกูตามไป กูกำลังไปแล้วถึงห้อง safe ฟรีแล้ว กำลังตามไปเรื่อย ใจเย็นนะ เดี๋ยวกูขึ้นป้อมสามชั้นเลยกูใส่ไนท์นะ มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้เชี่ยมึงรีบเกิน เฮ้ย ท่อบรรทักเหมือนมีเสียงปืนว่ะ ฮะ โอเคบอท เนี่ยกูตายตายนะแล้วกูแตกกูแตกกูแตกกูตายกูตาย มันอยู่น้ำตกมันอยู่น้ำตกมันมาหาไหนกูตายไหนกูตกไหนกูตกกูอยู่สามชั้น มันอยู่ตรงน้ำตกเพื่อนมันอยู่ตรงคลองน้ำตกอ่ะ มันน่าไปเอาไหนกูแล้วแหละป่านเนี้ย ไหนกูตกเด้อ นี่แหละตรงโครงเหล็กคลองน้ำตกกันแหละมันนอนอยู่ตรงไอ้โครงน้ำตกตรงคลองน้ำตกอ่ะ น่ะมันไปเอาไหนกูไปเอาไหนกูมันไปไหนกูละมันไปใส่ไหนกู มันไปเก็บไหนกูละอยู่ตรงรถรถคันขาวน่ะลองเล็งไปดูดิ อันนั้นบอดอันนั้นบอดมันขึ้นไปหาไหนกูละ มันไปเก็บไหนกูอยู่ชั้นสาม กูตายอยู่ข้างบนนะเรียบร้อยมันขึ้นไปแล้วเพื่อน มีระเบิดโยนไปแล้วน่ะนั่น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  ตายสวย มันยังไม่เก็บมันยังไม่เก็บโอ้โหเหี้ยนั่นแหละอวกาศนั่นแหละเพื่อนไอ้มิกกี้เมาส์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเห็นมันแล้วแต่กูยิงมันไม่ทัน กูยิงไปแล้วมันกูยิงสวนพร้อมจังหวะพร้อมกับมันอะแต่มันยิงโดนเข้าหน้ากูมั้ง อ้าวไหนกูตกเรียบร้อยไหนกูหายอ้าวยังไม่หายยังไม่หายยังไม่หาย เหี้ยกู ไอ้สัตว์เอ้ย นี่ไอ้ตัวมิกกี้เมาส์แต่กูยิงกันไม่ตายเพื่อนโทษที กูยิงจังหวะพร้อมเดียวกันกับมันอะแต่มันยิงเข้าหน้ากูแน่เลยมันถึงกูถึงตายก่อนมันอะ กูยิงจังหวะเดียวกันกับมันอะ กูเห็นมันแล้วแต่กูยิงมันไม่ทันเพื่อน มันน่าจะยิงจังหวะเดียวกันกับกูอะ ยังไม่มันก็ยิงก่อนกูนิดนึงอะ ไอ้เหี้ยมันดีใจแน่เลยวะแต่มันจะเก็บไม่ทันวะ นี่ไงมิกกี้เมาส์ชัดเจนเลยเพื่อน ชัดเจนเลยมึงอิ่มแล้วเพื่อน แต่มึงรอดให้ได้แล้วกัน
One hour later.
สองนาทีห้าสิบมันจะเท่าไหร่ นี่ไงสองนาทีห้าสิบมันสิบห้า ไม่ใช่สิบห้านี่วะสิบสามนี่วะ ไม่ปลอดภัย ผ่านแล้วเพื่อน ยิงกระจกหน่อย เผื่อมันมาเล็งอยู่กระจก เฮ้ยระเบิดมา เห็นว่าระเบิดมาระเบิดไฟมาเห็นปะเห็นปะ